สวัสดีค่ะ พบกับ Kru Byte ใน English variety by Kru Byte นะคะ มี Kru Byte มีคลิปเกี่ยวกับ 7 คำย่อภาษาอังกฤษสำหรับสายแชทมาฝากกันนะคะ จะมีคำย่ออะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะที่ช่อง English variety by Kru Byte ค่ะ ทั้ง 2 ช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube กันเลยนะจ๊ะ คำย่อตัวแรกนะคะก็คือคำว่า GW GW นะคะ ย่อมาจาก good work นะคะ แปลว่าทำได้ดีมาก คำย่อตัวที่ 2 นะคะ ก็คือคำว่า HAND HAND นะคะ ย่อมาจาก have a nice day นะคะ แปลว่า โชคดีหรือมีวันที่ดี คำย่อตัวที่ 3 นะคะก็คือ ATM ATM นะคะ ย่อมาจาก at the moment นะคะ แปลว่าณตอนนี้ คำย่อตัวที่ 4 นะคะก็คือ KIT KIT นะคะ ย่อมาจาก keep in touch นะคะ แปลว่า ไว้คุยหรือติดต่อกันนะ คำย่อตัวที่ 5 ก็คือ JK JK นะคะ ย่อมาจาก just kidding นะคะ แปลว่าล้อเล่น มาถึงคำย่อตัวที่ 6 นะคะก็คือ GN หรือ G9 GN หรือ G9 นะคะ ย่อมาจาก good night นะคะ แปลว่าฝันดี คำย่อสุดท้ายนะคะ ก็คือ ZZZ ZZZ นะคะ หรือ Z 3 ตัวนะคะ ย่อมาจาก sleeping นะคะ แปลว่านอนค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวต้องติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ Kru Byte ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า